เซรั่มแต้มสิวอะไรเนี่ย ทั้งถูกทั้งเห็นผล ใครจะไม่ซื้อ100กว่าบาทเอง ได้ตั้ง2ขวดเลย มีเงินก็ซื้อกิน คือชินะมีปัญหาสิวเยอะมาก ทั้งสิวฮอร์โมนและสิวจากการนอนดึก ตัวนี้คือเอาอยู่มาก ลดสิวได้แบบจริงรอบด้านเลย แถมยังผ่านการรับรองจาก FDA ด้วย ปลอดภัย อ่อนโยน ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ เพราะเขามีกรดซาลิไซลิกที่ช่วยลดสิวบวมแดงได้อย่างรวดเร็ว แถมยังมีซิงค์ออกไซด์ที่ช่วยเร่งการฟื้นฟูของสิวที่เป็นหนอง มีซัลเฟอร์คลอไรด์ช่วยยับยั้งการเกิดสิวใหม่ และมีไนอาซินาไมด์ที่ช่วยลดรอยดำและช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอีกด้วย ส่วนวิธีใช้ก็ง่ายมาก กลางคืนล้างหน้าเสร็จแล้ววางขวดให้นิ่ง รอให้เนื้อแยกชั้น ใช้สำลีก้านแตะที่เนื้อแป้งจากก้นขวดแต้มบริเวณที่เป็นสิวได้เลย แล้วปล่อยให้แห้ง ตื่นมาคือล้างออกได้เลย ไม่เลอะหมอนไม่เปื้อนผ้าห่ม สะดวกสุดๆ ไม่ต้องคิดแล้วตอนนี้ เพราะแค่ 179 บาท ได้ตั้ง 2 ขวด ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลย ลองเลยแล้วจะติดใจสิวหาย แต่งหน้าก็มั่นใจ ถ่ายรูปก็ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์อีกต่อไป Oh my god.